รัฐบาลเมียนมาปรับมาตรการดักคนที่สนามบิน ห้ามชายวัยเกณฑ์ทหารออกนอกประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาระหว่างฝ่ายต่อต้านอย่างกองกำลังติดอาวุธของชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆและฝ่ายรัฐบาลทหารเมียนมาที่นับวันจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือในเขตรัฐฉานรวมถึงฝั่งตะวันตกอย่างรัฐยะไข่ การสู้รบที่ดำเนินไปอย่างไม่มีใครยอมใครโดยเฉพาะฝั่งรัฐบาลค่ะที่กองทัพทหารเมียนมานั้นก็พ่ายแพ้ในหลายๆครั้งกำลังพลอ่อนแรงบาดเจ็บล้มตายไม่น้อยกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาต้องทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อให้พวกเขากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งล่าสุดต้องใช้วิธีการสกัดคนที่จะเดินทางออกนอกประเทศที่สนามบินค่ะโดยตรวจตราดูนะคะว่าผู้ชายที่อยู่ในวัยเกณฑ์ทหารนั้นแม้พวกเขาจะมีเอกสารถูกต้องก็ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ค่ะทุกท่านสามารถร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นเหล่านี้ได้ใน World Story กับดิฉันสุวิมล จินมูลค่ะ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2024 ที่ผ่านมารัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งนำโดยพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายได้ประกาศสั่งห้ามชายที่อยู่ในวัยเกณฑ์ทหารเดินทางออกนอกประเทศชั่วคราวค่ะ การประกาศลักษณะนี้ก็สร้างความวิตกกังวลให้กับพี่น้องประชาชนชาวเมียนมาทั่วประเทศนะคะคำประกาศนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพต้องเจอกับวิกฤตหนักค่ะโดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ 1027 ในปี 2023 ที่เป็นการจุดประกายให้ฝ่ายต่อต้านลุกฮือขึ้นมาจับอาวุธต่อสู้กับรัฐบาลทหารเมียนมาแน่นอนค่ะว่าการลุกขึ้นมาจับอาวุธของทั้งกองกำลังชาติพันธุ์แล้วก็ฝ่ายต่อต้านหลายๆกลุ่มนั้นนะคะก็ทำให้กองทัพทหารเมียนมานั้นเพลียงพล้ำและอ่อนแรงไปในหลายๆครั้งค่ะตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะมีทหารเมียนมาจำนวนไม่น้อยค่ะที่ต้องบาดเจ็บล้มตายระหว่างการสู้รบขณะที่คนรุ่นใหม่นั้นกลับหันหลังให้กับกองทัพปฏิเสธที่จะเข้าร่วมรบค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะกองทัพทหารเมียนมากองทัพที่เคยขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องประกาศใช้กฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารนี่คือภาพสะท้อนความอ่อนแอของกองทัพที่สุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ รายงานจาก Radio Free Asia นะคะได้เผยแพร่ข้อมูลล่าสุดค่ะบอกว่าตอนนี้นั้นกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาได้ปรับมาตรการมาดักคนที่จะเดินทางออกนอกประเทศที่ท่าอากาศยานนานาชาติย่างกุ้งค่ะโดยพวกเขาใช้วิธีตรวจดูข้อมูลของคนที่จะเดินทางออกนอกประเทศอย่างละเอียดค่ะโดยหากพบว่าเป็นชายที่อายุเข้าเกณฑ์การเป็นทหารนั้นก็จะไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศทันทีแม้ว่าคนกลุ่มนี้จะมีเอกสารขออนุญาตทำงานหรือว่าขออนุญาตเรียนต่อในต่างประเทศอย่างถูกต้องก็ตามค่ะโดยในรายงานชิ้นนี้นะคะระบุว่าเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมามีคนหนุ่มชาวเมียนมามากกว่า 50 คนค่ะพวกเขาเหล่านี้อายุระหว่าง 25-35 ปีแน่นอนค่ะว่าเจตนารมณ์ของกลุ่มคนหนุ่มเหล่านี้พวกเขาต้องการจะเดินทางออกนอกประเทศเพราะไม่อยากร่วมรบกับกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมารวมถึงไม่อยากจับอาวุธขึ้นมาทำร้ายประชาชนชาวเมียนมาซึ่งเป็นพี่น้องของพวกเขาเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมานั้นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเขาอยู่รอดและกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งมีรายงานปรากฏด้วยนะคะว่าได้ประสานกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นพันธมิตรกันในบางพื้นที่ค่ะอย่างในพื้นที่รัฐฉานค่ะที่ไม่นานมานี้กองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาได้พ่ายแพ้ให้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านในล่าเซียวใช่ไหมคะตอนนี้พวกเขาได้ปรับมาตรการมาขอกำลังเสริมจากชาติพันธุ์ที่เป็นพันธมิตรในฉานตอนใต้กองกำลังนี้คือกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ปะโอค่ะหรือว่าปะโอ National Army ใช้วิธีการเกณฑ์ทหารเอาคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เข้ามาฝึกโดยมีข่าวปรากฏนะคะว่าทหารใหม่นับหมื่นนายจาก PNA นะคะก็กำลังจะเข้าสนับสนุนปฏิบัติการของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยค่ะ ซึ่งกองกำลังส่วนนี้นะคะก็แน่นอนค่ะว่าจะเข้าไปเสริมกับทัพทหารเมียนมาที่ต้องสูญเสียไประหว่างการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานตลอดช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะในประเด็นนี้เองนะคะ USIP หรือว่าสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกาก็ได้เผยแพร่ข้อมูลล่าสุดค่ะว่าตลอดช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่มีการยึดอำนาจของกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมานั้นนะคะฝ่ายกองทัพเมียนมานั้นก็ได้อ่อนกำลังลงอย่างชัดเจนค่ะโดยในรายงานชิ้นนี้ก็ได้ระบุนะคะว่ากองทัพเมียนมาสูญเสียทหารทั้งจากการบาดเจ็บล้มตายระหว่างการสู้รบรวมถึงทหารที่ต้องแปรพักไปอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามนะคะจนทำให้ตอนนี้พวกเขาเหลือกำลังเพียง 130,000 นายเท่านั้นค่ะ เทียบกับตัวเลขก่อนหน้านี้ที่มีการคาดการไว้นะคะว่ามีกำลังทหารอยู่ราวๆ 300,000 นายค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ฝ่ายต่อต้านก็กลับมีกำลังเพิ่มมากขึ้นค่ะ อย่างกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ชื่อว่า EAO นะคะ มีรายงานออกมาค่ะว่าพวกเขามีกำลังพลเพิ่มมากขึ้นถึง 120,000 นายค่ะ โดยรายงานชิ้นนี้นะก็ยังได้ระบุด้วยค่ะว่ากองทัพเมียนมานั้นได้สูญเสียพื้นที่ควบคุมทั่วประเทศไปมากถึง60%ค่ะ โดยรายงานชิ้นนี้นะคะได้ระบุค่ะว่าแต่เดิมนั้นกองทัพทหารเมียนมาเคยควบคุมพื้นที่ในเขตกลุ่มชาติพันธุ์มากถึง 5,200 พิกัดนะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเขาสูญเสียไปมากกว่า 2,500 พิกัดค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้นะคะก็หมายรวมถึงฐานที่มั่นของกองกำลังฝั่งรัฐบาลทหารเมียนมา ซึ่งเป็นกองทัพระดับภูมิภาคด้วยค่ะ ในประเด็นเรื่องของการเสริมกำลังพลเข้ามาร่วมรบของกองทัพนั้นนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่กองกำลังของฝ่ายกองทัพทหารเมียนมาเท่านั้นค่ะ เรายังคงเห็นภาพข่าวที่ปรากฏอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ฝ่ายต่อต้านเองเขาก็มีการเสริมกำลังเข้ามาร่วมรบ มีการเกณฑ์คนหน้าใหม่ๆ เข้ามาฝึกเพื่อที่จะเป็นทหารด้วยเช่นกันค่ะ อย่างล่าสุดค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์สก็ได้เผยแพร่รายงานชิ้นล่าสุดค่ะ ที่เป็นข้อมูลการฝึกอย่างเข้มข้นของทหารใหม่ ภายใต้สังกัดกองทัพปลดปล่อยประชาชนพม่าค่ะ กองกำลังกลุ่มนี้นะคะมีชื่อเรียกในแวดวงของฝ่ายต่อต้านว่า BPLA หรือว่า Burma People Liberation Army ค่ะ BPLA ก็เป็นการรวมกลุ่มกันของผู้คนจากหลากหลายอาชีพนะคะ นับตั้งแต่มีการยึดอำนาจโดยรัฐบาลทหารเมียนมาไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ค่ะ การรวมตัวกันของพวกเขานะคะก็เกิดขึ้นราว 2 เดือนหลังจากที่รัฐบาลที่นำโดยประชาชนถูกยึดไปโดยทหารค่ะ แน่นอนนะคะว่านี่คือการต่อต้านอย่างชัดเจนจากผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วเมียนมาค่ะ แน่นอนค่ะว่าในปฏิบัติการ 1027 ที่เกิดขึ้นเมื่อตุลาคมปี 2023 BPLA ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่ทำให้กองทัพทหารเมียนมานั้นอ่อนแรงลงค่ะ แน่นอนค่ะว่าการที่จะเป็นกองกำลังที่ทรงประสิทธิภาพสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนั้นนะคะ พวกเขาต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวดค่ะ อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะคะว่าในทุกๆสงครามก็มีราคาที่ต้องจ่าย สิ่งที่ต้องจ่ายก็คือชีวิตค่ะ
ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေအနေနဲ့ဒီစစ်ပညာကိုအချိန်တိုအတွင်းလအပိုင်းအခြားအတွင်းမှာတင်စနစ်တကျလေ့လာသင်ယူပြီးတော့မှအခုလိုမျိုးတိုက်ပွဲအောင်ပွဲတွေရရှိခဲ့တာဖြစ်တယ်။ဒီတိုက်ပွဲအောင်ပွဲတွေရဲ့နောက်ကွယ်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ပေးဆပ်ထားရတဲ့ပေးဆပ်မှုတွေအများကြီးရှိပါတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကဒီလူငယ်တွေရဲ့စွန့်လွှတ်မှုအနစ်နာခံမှုပေးဆပ်ထားတဲ့ပေးဆပ်မှုတွေအားလုံးကကျွန်တော်တို့ကြောက်စရာကောင်းလောက်အောင်ကိုမြင်တွေ့ရတယ်။အဲဒီကြောက်စရာကောင်းလောက်အောင်ကိုအားကောင်းတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ကပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်။
เรื่องราวที่นำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นกับเมียนมา ประเทศเพื่อนบ้านที่ก็ต้องยอมรับกันตรงๆ ว่ามีความใกล้ชิดกับประเทศไทย ทั้งในแง่ของภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์ และประวัติศาสตร์ค่ะ และอีกสิ่งสำคัญที่อยากจะชวนทุกคนให้มาทำความเข้าใจและมองภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือการที่แต่ละฝ่ายนั้นกำลังเตรียมกำลังพลให้พร้อมสำหรับการสู้รบ นี่เป็นสัญญาณสำคัญนะคะ ที่กำลังบอกกับเราว่า หลังจากนี้อีกไม่ช้าไม่นาน การสู้รบในเมียนมาจะทวีความรุนแรงขึ้น แล้วก็จะต่อเนื่องยาวนาน แบบที่ไม่มีใครตอบได้ค่ะว่า จะจบลงอย่างไร และถ้าคุณชอบเรื่องราวของพวกเราใน World Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ PPTV ออนไลน์ด้วยนะคะ